ສະບາຍທ່ານຜູ້ຊົມ ຕອນນີ້ເຮົາເຂົ້າປ່າຫາເຫັດ ພໍດີຍ່າງເຂົ້າມາປະມານສອງກິໂລ ເຮົາມາເຈີເຫັດຊີ້ນເນາະ <coughs> ອັນນີ້ຄືເຫັດຊີ້ນຢູ່ປ່າ ອ່າ ເຂດພາກເໜືອຂອງອາເມລິກາເນາະ ເຫັດຊີ້ນ ນີ້ຫອມທ່ານຜູ້ຊົມ ຄືອັນນ່າ ເຫັດກະດ້າງບ້ານເຮົາ ກິນແບບດຽວກັນເລີຍ ຫອມນີ້ ພໍດີມາເຈີພໍດີເລີຍ ໂຊກດີມື້ນີ້ ໂອ້ ນີ້ຫອມຂະໜາດ ນີ້ ກໍເອີ້ນວ່າເຫັດຊີ້ນເນາະ ຫອມຂະໜາດ ໂອເຄທ່ານຜູ້ຊົມ ອະນຸຍາດເກັບເຫັດກັນເດີ້ ເນີ້ຍຍາມເຫັດປວກອອກ ເດືອນ ເດືອນກັນຍາ ຕຸລາ ພະຈິການີ້ ຊ່ວງອັນໃບໄມ້ປ່ຽນສີນີ້ ນີ້ຕົ້ນເມໂປ້ມັນຕາຍນີ້ ເປັນບໍ່ເກີດຂອງເຫັດປວກແທ້ໆນີ້ ເພາະວ່າປ່າອາເມລິກາມັນອຸດົມສົມບູນ ເຂົາເຈົ້າອະນຸລັກໄດ້ດີນະ ແລ້ວໃບໄມ້ມັນສະສົມສະສົມແລ້ວມັນເກີດເປັນເຊື້ອເຫັດຂຶ້ນມາ ນີ້ ພວກນີ້ແຫຼະມັນຈະອອກ ນີ້ອັນນີ້ຍັງເຫັດຍັງບໍ່ເຫັດ ເຫັດເບື່ອເຫັດຫຍັງກິນບໍ່ໄດ້ພວກນີ້ ນີ້ດຳໆ ແຕ່ວ່າເດືອນຊິເຂົ້າໜ້າໜາວນີ້ຊິມາຖ່າຍໃຫ້ເບິ່ງ ນີ້ອັນນີ້ກໍເຈີດອກໜຶ່ງ ເຫັດນ້ຳໝາກ ດອກນ້ອຍໆ ເອົາໂລດ ນີ້ດອກໜຶ່ງ ແກງກໍແຊບຢູ່ ມັນຈະຂົມໜ້ອຍໜຶ່ງ ແກງປົນດ້ວຍກັນຫຼາຍເຫັດ ໂອ້ ນີ້ທີ່ຈິງเนี่ยแถวนี้นี่ ເປັນປ່າເຫັດຕັບເຕົ່າ ສຽງນົກ ຝົນຕົກເລີ່ມຢຸດແລ້ວ ເມື່ອກີ້ຝົນຕົກ ຕົກປ່ອຍໆ ມັນເລີ່ມຢຸດແລ້ວ ນີ້ແຖວນີ້ຖ້າມັນທຶກຍາມມັນອອກນີ້ ເຫັດຕັບເຕົ່ານີ້ ໂອ້ຍ ແມ່ນໝົດແຖວນີ້ພີ່ນ້ອງ ນີ້ ເອີ ນີ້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 ເຫັດຕັບເຕົ່ານີ້ ນີ້ ນີ້ ໜຶ່ງດອກລະ ແຄ່ນີ້ບໍລິເວນມັນ ເອົາທຸກປີ ມັນອອກນີ້ ຖ້າມັນອອກນີ້ ໂອ້ຍ ເກັບເອົາ ບາງປີມາກໍທັນ ບາງປີມາກໍບໍ່ທັນ ເຫັດນ້ຳໝາກ ໂອ້ຍ ເນົ່າລະ เห็ดอะไรนี่นี่ก็เห็ดที่กันนี่อันนี้คือป่าเห็ดตับเต่าอันนี้เห็ดเบิ่งคือเห็ดปวกโอ้เน่าเลยเห็ดผึ้งพี่น้องเห็ดผึ้งเน่าแล้วเห็ดน้ำหมากเห็ดน้ำหมากก็เอาดอกนี่พี่น้องอันนี้ถ่ายให้ เอฟ ซี ได้เบิ่งเนาะต้นไม้ในอเมริกาหรือว่าพืชเครือเขาหรือว่าเป็นไม้เลื่อยของอเมริกานี่เป็นพิษพี่น้องถ้าเขาไปสัมผัสน้อยๆนี่โอเคแต่ว่าถ้าไปถ้าเขาถ้าเขาอันบ่มีเสื้อผ้ากันผิวหนังเขาอันเขาไปถึกหรือว่าเขาไปยางมันถึกนี่โอ้ยอีพอเลยความคันสุดเท่านั้นคันแบบมหาคันเลยแหละบ่สั่งที่บอกนี่มีสองมีสองประเภทนี่นี่ที่กำลังเห็นนี่ใบมีห้าใบนี่กับอนาหมอหนึ่งเขาเรียกว่า poison oak poison ivy แต่ผู้ค้าเหยียบนี่เพราะว่ามีมีใส่เกิบนะใส่เกิบกับทรงยีนมันกันได้นะอีกพันหนึ่งในไทยเบิ่งอันตรายพี่น้องต้องระวังเวลามันถึกนี่โอ้เป็นสองสามทิศก็บ่หายนะยิ่งเกายิ่งคันถ้ามันคันมาอีหลีนี่ต้องไปเปิดน้ำร้อนใส่ยาใส่นี่กับได้อยู่มันพอบรรเทานี่นี่นี่หมอนี่หมอห้าใบนี่สุดยอดอีกหมอหนึ่งอีกหมอหนึ่งนี่จะถ่ายเบิ่งอันตรายพี่น้องโอ้กลับแล้วพี่น้องตะเวนตกละคำลงคำลงย่านนั่นนะย่านหมาป่าโอ้โถเห็ดละโงกบานบานเอาแล้วนี่แซ่บเห็ดละโงก ພຸ້ນນະ โอ้ยตัวบีเวอร์อีกแล้วพี่น้อง กัด ปีลึก เขากำลังย่างผ่านรถพี่น้อง คำลงคำลงยัน มันมืดกลางทางไฟฉายก็บ่ได้เอามา เริ่มสปีดนิดนึง เห็ดน้ำหมากโอ้ ไม่ไหวละพอละพอแกงละ นี่น้องบัวนี่ ยามเห็ดปวงแถวนี้ออกเต็ม เสื้อเห็ดเสื้อลาเห็ด หากบัวเห็ดเป็นตากินดอก โอ้เดี๋ยวจะถ่ายไปลองมาก่อน สิว่า ผู้ค้าว่าโมนี่ พูดนะ ตัวบีเวอร์มันกัดพี่น้อง เมื่อกี้เราถ่ายให้เบิ่งนี่ นี่ มันกัดหักตูมเลย พูดนะ ขาดปุ๊ดกัดแล้วก็เหลือนิดนึงก็มันก็ลมมามันก็หัก กัดอ้อมอ้อมอ้อมไป